ชายหนุ่มชาวญี่ปุ่นคนหนึ่ง เขาได้ถ่ายคลิปนี้ไว้ในค่ำคืนหนึ่ง ซึ่งจุดประสงค์ในการถ่ายคลิปนี้ เราก็ไม่ทราบได้แน่ชัด แต่แล้วในขณะที่เขากำลังถ่ายคลิป และพูดคุยไปเรื่อยๆอยู่นั้น เมื่อหันกล้องออกไปยังด้านนอกห้องน้ำและหันกลับมาอีกครั้ง ความสยองขวัญก็เริ่มขึ้นทันที เพราะเขาสังเกตเห็นว่าในอ่างล้างหน้าของเขา มันมีน้ำสีเข้มอยู่ ซึ่งมีลักษณะที่คล้ายกับเลือดเป็นอย่างมาก และเมื่อเขาจ้องมองดูอีกครั้ง ก็พบว่ามันมีศีรษะของหญิงคนหนึ่งอยู่ในนั้น และเธอก็กำลังจ้องมองมาหาเขาอยู่อีกด้วย มันทำให้เขาตกใจกลัวมาก จนต้องร้องออกมา และหันหน้าหนี เมื่อเขาหันกลับมาดูอีกครั้ง ก็พบว่าทุกอย่างมันกลับมาเป็นปกติ เสมือนว่าไม่เคยมีเรื่องราวนั้นเกิดขึ้นเลย กรุสยองขอให้เพื่อนๆทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับประเทศญี่ปุ่นเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีเรื่องราวสยองขวัญมากเป็นอันดับต้นๆของโลก สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้กรุสยองจะพาเพื่อนๆไปรับชม คลิปถ่ายติดผีในประเทศญี่ปุ่นที่น่ากลัวและน่าสยดสยองจนทำให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีอย่างแน่นอน อย่าลืมเรียกวิจารณญาณมานั่งอยู่ข้างๆในระหว่างที่ดูด้วย และใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่คนเดียวโปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่า รอบๆตัวของท่านนั้น ไม่มีบุคคลที่ไม่ได้รับเชิญ มานั่งดูอยู่ด้วยกัน ด้วยความปรารถนาดี วัยรุ่นชาวญี่ปุ่นคู่หนึ่ง ทั้งคู่ได้เข้าไปสำรวจบ้านร้างหลังหนึ่ง โดยได้เริ่มสำรวจไปเรื่อยๆ ตามบริเวณต่างๆของบ้าน และได้ถ่ายวิดีโอไว้อีกด้วย ซึ่งสภาพของบ้านนั้น มันก็เก่าและดูทรุดโทรม อีกทั้งยังมีเพียงแสงสว่างอันน้อยนิดเท่านั้น ที่ส่องผ่านเข้ามาในบ้าน ดูแล้วน่าขนลุกเป็นอย่างมาก แต่พวกเขาก็ไม่ได้รู้สึกกลัวแต่อย่างใด อีกทั้งยังเล่นหลอกผีกันอีกด้วย ก่อนที่พวกเขาจะได้พบกับรอยมือปริศนาจำนวนมากบนกระจกเก่าๆบานหนึ่ง
鏡見てない？
うわ、何これ。
怖いんだけど。
めっちゃ手形あるじゃん。
え？
และหลังจากนั้นไม่นาน ก็ได้พบกับร่างร่างหนึ่ง มีลักษณะผอมโซ ยืนอยู่ในบ้านท่ามกลางความมืด เมื่อพวกเขาส่องไฟไปยังร่างนั้น ร่างดังกล่าว ก็รีบหันมาหาพวกเขาอย่างรวดเร็ว และวิ่งเข้าหาพวกเขาทันที ด้วยท่าทีบิดเบี้ยวที่ชวนขนลุกเป็นอย่างมาก จนทำให้พวกเขาต้องถอยหนีด้วยความรวดเร็ว และคลิปก็จบลงทันที ไม่ว่าคลิปนี้จะถูกทำขึ้นหรือไม่ก็ตาม เราขอให้เพื่อนๆรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยชาวญี่ปุ่นคนหนึ่ง เขาได้ทำหน้าที่ในช่วงกะดึกของค่ำคืนหนึ่ง และในขณะที่เขากำลังเดินตรวจตราดูแลความปลอดภัยภายในตัวอาคารอยู่นั้น ในช่วง1 นาฬิกา ทุกๆอย่างมันก็ยังคงปกติดี จนกระทั่งเขาได้เดินตรวจตราอีกครั้งในช่วง2 นาฬิกา ก็ได้พบกับวัตถุบางอย่าง ตกอยู่บนพื้นโดยไม่ทราบสาเหตุ เขาจึงได้รีบเข้าไปตรวจสอบบริเวณนั้นทันทีด้วยความสงสัย และทันใดนั้นเอง มันก็ได้มีมือจำนวนมากโผล่ออกมาจากผนังห้อง และดึงร่างเขาหายเข้าไปอย่างรวดเร็วทันที ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าคลิปดังกล่าวถูกทำขึ้นมาหรือไม่ จึงขอให้เพื่อนๆทุกท่านรับชมไปในทิศทางเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ คู่รักชาวญี่ปุ่นคู่หนึ่ง พวกเขาได้ไปสำรวจสุสานแห่งหนึ่งในยามค่ำคืน แต่แล้วในขณะที่พวกเขากำลังทำการสำรวจอยู่นั้น ก็ได้พบกับร่างปริศนาร่างหนึ่ง ที่กำลังยืนนิ่งอยู่ห่างจากพวกเขาไปไม่ไกลมากนัก มันสร้างความประหลาดใจให้ทั้งคู่เป็นอย่างมาก จนพวกเขานั้นต้องรีบหาที่ซ่อน และค่อยๆแอบมองร่างนั้นด้วยความสงสัย ว่าเขาคือใครกันแน่ แต่เมื่อกล้องได้หันมาถ่ายที่หน้าของหญิงสาวและสลับกลับไปมากับร่างร่างนั้น อยู่ๆร่างนั้นก็หายไปไหนก็ไม่รู้ แต่ยังไม่ทันที่พวกเขาจะได้ทำอะไร เมื่อหันกล้องกลับไปอีกครั้ง มันก็ปรากฏว่าร่างดังกล่าว มายืนอยู่ใกล้ๆพวกเขาแล้ว และใบหน้าของร่างนั้น ก็เละเทะน่าสยดสยองเป็นอย่างมาก ซึ่งมันทำให้ทั้งคู่กลัวจนสติแตก และร้องออกมาอย่างดัง ก่อนจะวิ่งหนีไปทันที
月食前の月に
นี่เป็นคลิปสั้นๆของชาวญี่ปุ่นคนหนึ่ง ที่เขาได้ถ่ายเอาไว้ ในช่วงเวลาที่เขาได้ออกไปกินลมชมวิว อยู่ที่ระเบียงห้องของเขาในยามค่ำคืน ทันใดนั้นเอง มันก็ปรากฏร่างร่างหนึ่ง นั่งอยู่ในความมืดตรงระเบียงห้องของเขา และกำลังจ้องมองเขาอยู่อีกด้วย ทำให้เขาตกใจจนสะดุ้ง
月食前。
และถอยหลังล้มเข้ามาในห้องของตัวเองทันที ถือว่าเขานั้นโชคดีเป็นอย่างมาก ที่ไม่พลัดตกลงไปจากระเบียงห้องของตัวเอง ไม่อย่างนั้นอาจจะได้รับบาดเจ็บ หรือถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็เป็นได้ ชายชาวญี่ปุ่นสองคน พวกเขาได้ไปเที่ยวพักผ่อนบนภูเขาลูกหนึ่ง หลังจากนั้น พวกเขาก็ได้หยุดพักเพื่อชมวิวในจุดชมวิวระหว่างทาง
全然。
และได้ถ่ายวิดีโอไปด้วย แต่ในขณะที่เขากำลังถ่ายเพื่อนของเขาอยู่นั้น เมื่อเขาถือกล้องและเดินเข้าไปใกล้ๆเพื่อนเขา และถ่ายวิดีโอต่อไป
ためなんじゃない？
อยู่ดีๆมันก็ได้มีร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มาปรากฏตัวด้านหลังเพื่อนของเขา ทำให้เขารู้สึกตกใจจนต้องถอยห่างออกมา แต่เมื่อเขาได้ถ่ายไปยังเพื่อนเขาอีกครั้ง เธอคนนั้นก็ได้หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ทั้งคู่จึงรีบลงมาจากเขาลูกนี้ทันที
いや、全然。っていうかさ、写真撮ったら幽霊が出るとかさ、ビデオカメラだったらダメなんじゃない？ねえ、どうしたの？
何？
でもなんか、映った気がする。
ก่อนจะจากกัน หากท่านชอบคลิปของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Facebook Fanpage กรุสยอง และ YouTube กรุสยอง เพื่อเป็นกำลังใจให้กรุสยองด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า